เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ อะไรยังไงทีมชาติไทยหล่นรั้งอันดับที่ 102 ของโลกจากการประกาศฟีฟ่าแรงกิ้งในช่วงเดือนกรกฎาคมเมื่องานนี้ไทยนะผมหลุดท็อป 100 เป็นที่เรียบร้อยและช้างศึกร่วงลงมา 3 อันดับหลังจากที่ทำผลงานได้ไม่ดีนักในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดที่ 2 เมื่อคืนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยงานนี้เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าได้ทำการประกาศอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งล่าสุดประจำช่วงเดือนกรกฎาคม 2025 ออกมาในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยผลปรากฏว่าทีมชาติไทยรั้งอันดับที่ 102 ของโลกตกลงมา 3 อันดับมีทั้งหมด 1,222.07 คะแนนเป็นอันดับ 1 ของอาเซียนและก็อันดับที่ 16 ของเอเชียหลังจากที่ผลงานเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา อุ่นเครื่องตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ชนะอินเดียไป 2-0 และก็พ่ายต่อเติร์กเมนิสถาน 1-3 ศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดที่ 2 ขณะที่เวียดนามรั้งอันดับที่ 2 อาเซียน 113 ของโลกอินโดนีเซียอันดับที่ 3 118 ของโลกและก็มาเลเซียอันดับที่ 4 125 ของโลกและฟิลิปปินส์อันดับที่ 5 146 ของโลกในครั้งนี้เป็นว่างานนี้นะผมก็เวียดนามกับอินโดจี้ตูดมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นไทยอย่าได้ประมาทพวกเขาเด็ดขาดนะไม่งั้นโดนแซงนะผมโดนทั้งเวียดนามและก็อินโด2ประเทศนี้แซงอย่างแน่นอนในครั้งนี้เพราะฉะนั้นก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลอินโดเดือดทันทีหลัง2ทีมท็อปลีกสูงสุดอินโดนีเซียโดนการท่าเรือถล่มยับคาบ้านในครั้งนี้โดยควันหลงหลังทีมแกร่งอินโดนีเซียเดวายูไนเต็ดนะฮะดีกรีรองแชมป์อินโดนีเซียซุปเปอร์ลีกโดนการท่าเรือ FC ทีมตัวแทนจากประเทศไทยบุกอัดคาบ้านไป 1-2 อย่างหมดรูปต่อหน้าแฟนบอลอินโดนีเซียในการแข่งขันฟุตบอลรายการเพียร่าเพอร์ซิเดนต์ 2025 ณ ทางด้านของสนามศรีจาวราฮาบรุบัตประเทศอินโดนีเซียซึ่งก่อนหน้านั้นเปอร์ซิบบันดุงแชมป์ลีกสูงสุดอินโดก็เพิ่งโดนการท่าเรือบุกอัดคาบ้านไป 0-2 ส่งผลให้การท่าเรือ FC ทะลุผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศรายการฟุตบอลถ้วยใหญ่ของอินโดนีเซียได้สำเร็จความรู้สึกแฟนบอลอินโดเดือดทันทีหลัง2ทีมท็อปลีกสูงสุดอินโดโดนการท่าเรือทีมไทยอัดคาบ้านยับในครั้งนี้คอมเมนต์แรกก็บอกว่าเราแพ้ในบ้านถึง2ทีมทำให้ไทยที่ไม่ใช่แชมป์ลีกของเราที่ซ้ำไป คอมเมนต์ต่อมาศักดิ์ศรีฟุตบอลอินโดอยู่ไหนผิดหวังมากจริงๆนะคอมเมนต์ต่อมาทั้งเปอร์ซิปและก็เดวาก็แพ้ให้กับการท่าเรือหรือนี่แสดงว่าเรานั้นยังตามหลังไทยอีกตั้งเยอะคอมเมนต์ต่อมาเราคิดว่าลีกของเรานั้นพัฒนาแล้วแต่แผนผลในสนามบอกตามตรงตรงกันข้ามเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาสนามเต็มกำลังใจแฟนบอลมีเต็มที่แต่ผลการแข่งขันมันช่างน่าอับอายจริงๆคอมเมนต์ต่อมาพวกเขาไม่ใช่บุรีรัมย์หรือว่า BG ปทุมด้วยซ้ำไปแต่ก็ยังคงเอาชนะ2ทีมที่ดีสุดของเราได้คอมเมนต์ต่อมาถ้ายังคงเป็นแบบนี้ต่อไปเราจะเป็นได้เพียงแค่ผู้ชมในอาเซียนเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาฟุตบอลของเราต้องปฏิรูปทั้งระบบนะไม่ใช่แค่เปลี่ยนโค้ช คอมเมนต์ต่อมาทีมไทยเล่นมีวินัยมากกว่าเร็วกว่าและก็มีประสิทธิภาพมากกว่าชัดเลยว่าคนละระดับเลยจริงๆคอมเมนต์ต่อมาลองคิดดูเราแพ้ให้กับทีมอันดับ3หรือ4ของไทยแล้วทีมของเรานั้นอยู่ระดับไหนกันแน่คอมเมนต์ต่อมาเราต้องยอมรับนะว่าฟุตบอลไทยโตและก็เป็นมืออาชีพมากกว่าจริง คอมเมนต์ต่อมาความเจ็บปวดไม่ใช่เพียงแค่แพ้แต่ความพ่ายแพ้ในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของตนเองนี่สิมันน่าเจ็บใจจริงๆคอมเมนต์ต่อมาถ้า2ทีมท็อปของเราเอาชนะทีมจากไทยไม่ได้แม้แต่ทีมเดียวเราเองต้องกลับมาทบทวนตนเองกันอีกครั้งคอมเมนต์ต่อมารอบชิงไม่มีทีมอินโดในรายการที่เราจัดเองน่าอายที่สุดแล้วในเวลานี้ ก็เป็นว่างานนี้นะผมคอมเมนต์ของแฟนบอลที่มีความรู้สึกนะฮะเดือดดาลทันทีหลัง2ทีมท็อปลีกสูงสุดอินโดพ่ายการท่าเรือไทยอัดยับคาบ้านในครั้งนี้ทั้ง2นัด เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอันดับโลกเปลี่ยนทันทีหากว่าทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยบุกพ่ายทีมชาติเยอรมนี โดยการนี้หน้าของทางฝั่งอันดับโลกไทยเปลี่ยนอย่างแน่นอนหากว่าทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยบุกพ่ายทีมชาติเยอรมนีซึ่งความเคลื่อนไหวก่อนที่โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตาเคียงไกรเตรียมจะนำทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลุยศึกใหญ่ระดับโลกในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 หรือว่า VNL สนาม 3 สัปดาห์ที่ 3 ระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคม ณ สนามอาร์บริงตันประเทศสหรัฐอเมริกาโดยทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเยอรมนีท็อปอันดับที่ 12 ของโลกวันที่ 11 กรกฎาคมนี้เวลา 04:00 น.ตามเวลาของประเทศไทยโดยสถานการณ์ปัจจุบันทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรั้งอันดับที่ 19 ของโลกคะแนนรวมสะสมอยู่ที่ 173.09 คะแนนล่าสุดวอลเลย์บอลเวิลด์เปิดคะแนนอันดับโลกออกมาแล้วหากว่าทีมสาวไทยบุกไปพ่ายทีมชาติเยอรมันจะทำให้คะแนนอันดับโลกของทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยติดลบมากที่สุดลบ 3.34 คะแนนโดยคะแนนรวมสะสมอยู่ที่ 166.75 คะแนนซึ่งนั่นทำให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับโลกจะหล่นต่ำสุดรั้งอันดับที่ 20 ของโลกในครั้งนี้เพิ่มเติมทันทีเลยนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเช็คโปรแกรม 4 สโมสรไทยลุยศึกไทยลีก ACL อาเซียนคัพเตะถี่ยาวถึงช่วงต้นปีหน้าเลยนะ อะไรยังไงเมื่อไทยลีกในฤดูกาลใหม่ใกล้จะเปิดฉากเมื่อ4สโมสรชั้นนำของไทยคือบุรีรัมย์แบงคอก บีจีปทุมและก็ราชบุรี FC เตรียมรับศึกหนักทั้งในประเทศถ้วยเอเชียและก็ถ้วยอาเซียนคัพไล่เลียงโปรแกรมแบบแน่นขนาดตั้งแต่สิงหาคมจนถึงต้นปี 2569 โดยเปิดโปรแกรม 4 สโมสรไทยลุยศึกหนักทั้งไทยลีก ACL และก็ช้อปปี้คัพที่เกิดขึ้นโดยศึกฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาล 2025 ประกาศโปรแกรมออกมาแล้ว 3 นัดแรกโดยนัดเปิดสนามจะเริ่มต้นในวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคมซึ่งราชบุรี FC จะเปิดบ้านพบกับทีมน้องใหม่พลังการ FC ขณะเดียวกัน 4 สโมสรไทยได้แก่ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทรูแบงคอก BG ปทุม และก็ราชบุรี FC ยังคงมีคิวจะลงแข่งขันในถ้วยระดับเอเชียทั้ง ACL Elite ACL 2 และก็ถ้วยช้อปปี้คัพ 2025 ศึกชิงแชมป์สโมสรอาเซียน ซึ่งก็มีโปรแกรมเตะถี่ตลอดครึ่งหลังของปี 2568 ไปจนถึงต้นปี 2569 โดยการจัดฉลากรอบแบ่งกลุ่ม ACL จะมีขึ้นในวันที่ 15 สิงหาคมนี้ โดยกันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะก็จะมี 16 สิงหาคม ลำพูนวอริเออร์พบกับบุรีรัมย์ศึกไทยลีก 20 สิงหาคม บุรีรัมย์พบกับสรังงอ FC กับมาเลเซีย 23 สิงหาคม บุรีรัมย์พบอุทัยธานี FC จากศึกไทยลีก 31 สิงหาคม เชียงรายพบกับพนักของบุรีรัมย์ศึกไทยลีก 16 และก็ 17 กันยายน แมตช์ที่ 1 League Stage ACL Elite 24 กันยายน BG ปทุมพบกับบุรีรัมย์ศึกช้อปปี้คัพ 2025 30 กันยายนถึง 1 ตุลาคม แมตช์ที่ 2 League Stage ACL Elite 21 ถึง 22 ตุลาคม แมตช์ที่ 3 League Stage ACL Elite 4 ถึง 5 พฤศจิกายน แมตช์ที่ 4 League Stage ACL Elite 25 ถึง 26 พฤษภาคม แมตช์ที่ 5 League Stage ACL Elite 3 ธันวาคม บุรีรัมย์พบกับคองอันฮานอย เวียดนาม 9 ถึง 10 ธันวาคม แมตช์ที่ 6 League Stage ACL Elite 28 มกราคม แทมปิเนสโรเวอร์ สิงคโปร์ พบบุรีรัมย์ช้อปปี้คัพ 4 กุมภาพันธ์ บุรีรัมย์พบกับทีมเพลย์ออฟช้อปปี้คัพ 10-11 กุมภาพันธ์ แมตช์ที่ 7 League Stage 17-18 กุมภาพันธ์ แมตช์ที่ 8 League Stage ในครั้งนี้ โดยหมายเหตุนะผมงานนี้โปรแกรมไทยลีกประกาศมาเพียงแค่ 3 นัด ACL Elite 2025 จะฉลากวันที่ 15 สิงหาคม โดยทรูแบงคอกนะฮะก็จะมีวันที่ 12 สิงหาคม พบกับทางด้านของเฉินตูจากจีนพบทรูแบงคอก 17 สิงหาคมทรูแบงคอกพบกับระยอง FC 24 สิงหาคมพลังการ FC พบทรูแบงคอก 30 สิงหาคมทรูแบงคอกพบกับทางด้านของ BG ปทุม 25 กันยายนยะโฮดารุนตักซิมจากมาเลเซียพบทรูแบงคอก 4 ธันวาคมทรูแบงคอกพบกับไบรออนซิตี้เซเลอร์ 17 ธันวาคมทรูแบงคอกพบกับนำดิน 29 มกราคมสว่างเรียง FC พบกับทรูแบงคอกและก็ 5 กุมภาพันธ์ทรูแบงคอกพบกับทางด้านของทีมเพย์ออฟจากช้อปปี้คัพ ส่วนทางฝั่ง BG ปทุมงานนี้ก็จะมี 16 สิงหาคมประจวบ FC พบ BG 4 20 สิงหาคมของอันฮานอยพบเวียดนาม 23 สิงหาคม BG ปทุมพบลำพูน 30 สิงหาคมแบงคอกพบ BG 17-18 แมตช์ที่ 1 รอบแบ่งกลุ่ม 24 กันยายน BG ปทุมพบบุรีรัมย์ 1-2 ตุลาคมแมตช์ที่ 2 รอบแบ่งกลุ่ม 22-23 ตุลาคมแมตช์ที่ 3 รอบแบ่งกลุ่ม 5-6 พฤศจิกายนแมตช์ที่ 4 รอบแบ่งกลุ่ม 26-27 พฤศจิกายนแมตช์ที่ 5 รอบแบ่งกลุ่ม 3 ธันวาคมแทมปิเนสโรเวอร์จากสิงคโปร์ 10-11 ธันวาคมแมตช์ที่ 6 รอบแบ่งกลุ่ม 28 มกราคมจาก BG ปทุมพบกับทีมเพลย์ออฟและก็ 4 กุมภาพันธ์สรังงอมาเลเซียพบกับทางด้านของ BG ปทุมในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ สโมสรไทยของเรากันด้วยนะครับงานนี้ใกล้จะเปิดไทยลีกแล้วและนี่ก็เป็น เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Ichi Style ประจำวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ